เพื่อนสมาชิกพบกันอีกครั้ง พบกันอีกคลิป วันนี้เป็นคลิปที่ 6 นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับเพิ่งกลับจากไปขายของข้างนอกมากลับมามืดครับ คลิปที่ 6 วันนี้ไม่มีสคริปต์นะครับ วันนี้มาเข้ากันเรื่องของอาหารอะไรที่ นกกรงหัวจุกหรือนักโกคนเคยเซียนเคยให้กินนะครับ ผมจะเน้นอาหาร จำพวก ธรรมชาติครับ อาหารอะไรที่นกกรงหัวจุกเขาชอบในธรรมชาติ ผมจะเน้นหาอาหารจำพวกนี้มานะครับ อย่างอาหารผมจะให้ประมาณอยู่ 6 อย่างนะครับ มีมะละกอกล้วยน้ำว้าส้ม แอปเปิลแก้วมังกร แตงกวา อะไรประมาณนี้ครับ ถามว่าแล้วหลักการให้วิธีการให้นะโก ให้ นกแบบไหนครับ ผมจะให้ วันละ 2 อย่างนะครับ วันละ 2 ชนิดนะครับ อย่างเช่น วันจันทร์ เพื่อนๆสมาชิกถ้ามีปากกา จดตามไว้นะครับ หรือว่าเปิดดูเปิดซ้ำหลายๆรอบยูเทิร์นกดดูนะครับ วันจันทร์ผมจะให้ กล้วยคู่กับมะละกอ วันอังคารกล้วยคู่กับส้ม แล้ววันพุธ กล้วยคู่กับแอปเปิ้ล วันพฤหัส กล้วยคู่กับแก้วมังกร วันศุกร์ กล้วย คู่กับ แตงกวา แต่ที่พิเศษกับเขาคือวันเสาร์ จะเป็นกล้วยน้ำว้า คู่กับกล้วยน้ำว้านะครับ คือแบ่งลูกหนึ่งแบ่งซีกไว้สองฝั่งนะครับ ถามว่าแล้ววันเสาร์ทำไมถึงให้แปลกกว่าเขา คือให้ที่ให้แปลกเพราะว่าวันเสาร์นี้เราต้องการให้นก แข่งวันอาทิตย์เราให้อาหารตอนบ่ายหนึ่งผมจะเน้นกล้วยน้ำว้า สองฝั่งเลยครับ ไม่ให้ผลไม้อื่นครับ เพื่อให้นกได้อยู่ท้องครับ แล้วหน้างานของวันอาทิตย์ที่มีการแข่งไม่มีการไปให้อาหารนะครับ อาหารคือกล้วยน้ำว้าที่คาอยู่ค้างคืนมาก็คืออาหารของเขาไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการไปหั่นเอาหน้าเหี่ยวออกหน้าอะไรไม่มีการเปลี่ยนนะครับ อาหารกล้วยน้ำว้าอยู่แบบไหนอยู่แบบนั้นเลยนะครับ อย่าไปเปลี่ยนนอกจากว่ามันตกจากกรงใส่พื้นก็เสียบใหม่นะครับ ไม่ต้องไป หาส่วนที่สดอะไรให้นกนะครับ ปล่อยให้เป็นแบบนั้นครับ นกจะได้ มันเหมือนกับว่ามันชินลักษณะแบบนี้ครับ เพื่อนสมาชิก แล้วส่วนอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดถามว่านาโกให้ไหมนาโกให้นะครับ ส่วนจะเป็นพวกอาหารเม็ดก็อาหารเม็ดนี่ เพื่อนสมาชิกบางท่านไม่รู้นะครับ ว่าอาหารเม็ดน่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ นกถ่ายขนนะครับ เพื่อนๆลองดูได้ครับ ถ้าวันนี้2วันนี้เราซื้อยี่ห้อนี้มาเราให้นกกิน เอาอีก2วันเราเปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยนอาทิตย์นึงทีเราเปลี่ยน2รอบ นกจะถ่ายขนครับ นี่คือเขาเรียกว่าระบบการเลี้ยงไม่นิ่งนะครับ ถ้าถามว่าวิธีการของนักโก นักโกจะใช้ถ้าเราชอบอาหารยี่ห้อไหนยี่ห้อหนึ่ง เราลองเลยครับ ตักให้นกกินวันละ1ช้อนชาตอนบ่ายหนึ่งเหมือนกันตอนที่เราเปลี่ยนให้อาหารน่ะให้อาหารพวกผลไม้นะครับเราก็ให้อาหารชนิดนั้นวันละ1ช้อนชาแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งมาเราก็แอบมองหรือตอนให้อาหารตอนบ่ายเราก็แอบมองว่าไอ้1ช้อนชาเนี่ยนกมันกินไหมนกมันชอบไหมถ้ามันเหลือเยอะก็แสดงว่าไม่ชอบให้อาหารนั้นทิ้งและลองใส่ใหม่นะครับ เพื่อนๆเข้าใจนะครับ แล้วแต่ว่าหลักการของนาโกในยุคนั้น คือว่า นาโกจะซื้ออาหารเม็ดมา3ยี่ห้อเลย3ยี่ห้อเป็นซองนะครับไม่ค่อยชอบซื้อกระปุกเพราะว่ากระปุกเป็นแพงนาโกชอบซื้อเป็นซองประมาณซองมาม่านะครับซอง25 35อะไรเงี้ย3ยี่ห้อรวมกันเลยเอามาฉีกใส่ถุงรวมเขย่าเขย่ารวมกันแล้วก็ตักช้อนชาเดียวใส่ให้นกกินครับเราจะรู้เลยว่านกเราชอบกินอาหารอันไหน เพราะว่าบางทีกินอาหารทุกชนิดดีหมดครับอาหารเม็ดเขาทำมา วิวัฒนาการมาเพื่อให้นกกรงหัวจุกกินเพื่อเขาทดลองมาแล้วนะครับยังไงก็ นกต้องดีไม่มีผลเสียครับแต่ว่านกจะชอบไม่ชอบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับส่วนผมตักยี่ห้อ3ยี่ห้อเลยรวมกันเลยรวมมิตรเลยเราไม่รู้ยี่ห้อไหนดีกว่ากันเราเอา3อย่างเลยรวมกันตักให้นกกิน ก็ถือว่าโอเคนะครับในยุคนั้นก็ถือว่าใช้ได้ลองได้นะครับของพวกนี้แต่ว่าอาหารผลไม้นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับอย่าเปลี่ยนกระโดดไปกระโดดมาไม่ใช่วันนี้นึกนู่นไปหาพิสดารมาให้กินอีกแล้ววันนี้นึกได้เพื่อนบอกนู่นต้องไปกินไอ้ผลไม้ที่หายากๆสับปะรดน้ำสับปะรดแช่อิ่มแช่อะไรไม่ใช่นะวันนี้นึกไปเจอฝรั่งข้างทางเก็บมาให้นกกินเดี๋ยวบางทีมันถ่ายขนได้นะครับเน้นอาหารเลี้ยงนกกรงหัวจุกเลี้ยงแบบใจเย็นๆเลี้ยงนิ่งๆและท่านจะมีชัยนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อติอะไรก็ ติกันได้ครับบางทีความรู้ของผมก็อาจจะไม่เก่งเท่าเพื่อนสมาชิกครับบางทีรุ่นใหม่อาจจะเก่งกว่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าบางทีก็เก่าแล้ว แก่เลย <laughs> สวัสดีครับแล้วฝากคลิปต่อไปไว้แล้วเราจะมาเสนอกลเม็ดต่อไปให้เพื่อนสมาชิกนะครับวันนี้อาจจะพูดรัวไปนิดนึงเพราะว่ามันมืดด้วยไม่ได้ซ้อมมา สวัสดีนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ